มาค่ะคลิปนี้เรามาวิเคราะห์ตัวอย่างนะคะของซีรีส์เรื่องดาราจักรรักลำนำใจค่ะ ในชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Love Like the Galaxy นะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นการวิเคราะห์ตัวอย่างตอนที่ 25 26 27 ที่มีแค่ 3 ตอน เพราะว่านี่ก็คือการสิ้นสุดของซีซั่นแรกนะทุกคนเรื่องนี้เนี่ยเขาจะมี 2 ภาค ส่วนภาคที่ 2 นะคะ วันนี้ตอนนี้ตอนที่แอดกำลังอัดคลิปอยู่ ยังไม่มีประกาศวันฉายออกมานะคะ แต่ว่าตามข่าวลือที่ชาวเน็ตจีนคุยกันไว้ก็คือน่าจะฉายต่อเลย หรือว่ารอก็รอไม่นานเท่าไหร่นะคะ ถ้าต้องรอก็คือน่าจะได้ดูภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ หรือว่าต้นเดือนสิงหาคมไม่น่าจะปล่อยให้พวกเราเนี่ยต้องรอนาน เพราะว่าเนื้อหาคือมันต่อกันอ่ะเข้าเรื่องในตัวอย่างตอนที่ 25 นะคะ เราจะได้เห็นว่าเรื่องการมั่นหมายระหว่างพระเอกกับนางเอกเนี่ยนะ ฝั่งนี้เนี่ยฝั่งพระเอกเนี่ยมีหลายคนไม่เห็นด้วย คนแรกก็คือแม่พระเอกใครที่ติดตามการ spoil นิยายของแอดมาก็จะได้รู้ว่าคนนี้เนี่ยไม่ใช่แม่ที่แท้จริงเนาะแม่พระเอกเนี่ยนะได้ฟังจากที่พระเอกบอกว่าพระเอกกำลังจะแต่งงานแล้ว แม่เนี่ยคือไม่พูดอะไรเลย แต่ว่ามันนั่งอยู่ที่หน้าป้ายวิญญาณของพี่ชายและครอบครัว ที่ข้างหลังนี่คือมีป้ายวิญญาณทหารที่ตายในเมืองเดียวดายผู้คนที่ตายในเมืองเดียวดายอีกเป็นร้อยๆถ้าให้แอดเดานะก็คือแม่พระเอกเนี่ยยังไม่เห็นด้วยหรอกอยากจะให้พระเอกเนี่ยมุ่งมั่นไปกับการล้างแค้นทำให้สำเร็จก่อนมากกว่า อีกคนนึงค่ะมาติดๆไม่เห็นด้วยนอกจากแม่ก็คือพ่อ พ่อเนี่ยเห็นว่าบ้านนางเอกเนี่ยเป็นแค่นักรบใหม่ตำแหน่งเนี่ยไม่ได้สูงส่งเทียบเท่าพระเอกหรือว่าพ่อพระเอกนะ ก็มาบอกว่าให้คิดดีๆก่อนไหมจะแต่งงานตอนนี้ก็คือกับคนนี้มันไม่น่าโอเค มันยังไม่เหมาะสม ถามว่าพระเอกฟังพ่อไหมดูหน้าพระเอกก่อน แล้วคนที่ไม่เห็นด้วยงานนี้นะคะ ยังจะมีองค์หญิงห้ามาถึงก็มาแซะเหน็บแนมนางเอกไม่ใช่อะไรนะก็ชอบพระเอกไง ตอนนี้นางเอกก็เลยโดนคนในเมืองพวกสาวๆเนี่ยด่าหาว่าอ่อยพระเอกอยากจะใช้มารยาหญิงเพื่อที่จะแต่งกับพระเอกให้ได้คนถัดมานะที่ไม่เห็นด้วยอันนี้นี่คือมีความอะไรบางอย่างส่วนตัวใช่ไหมคุณพ่อชายหยวนชายหยวนเนี่ยปากดีมากปากแจ๋วว่ามาบอกว่านางเอกเนี่ยนะไม่ใช่ผู้หญิงที่ดี เอาแต่แบบคิดเล่ห์กลอุบาย อยากจะเห็นจริงๆว่าพระเอกที่ถูกคนอย่างผู้หญิงมาชอบเนี่ยนะจะมีจุดจบยังไง โอ้ยแกก็คือแกก็ชอบนางเอกเหมือนกันไงแกก็พูดไปหมั่นไส้ชายหยวนสุดๆเลยอะทุกคนปากดีเกินโมโห แต่ว่านะพอตัวอย่างตอนที่ 26 เราก็จะได้เห็นว่าไม่ว่าใครก็ตามที่ไม่เห็นด้วยหรือว่าพยายามจะแทรกแซงหรือขัดขวางหรือจะล่มงานแต่งอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้ทำให้พระเอกของเราหวั่นไหวเลยแม้แต่น้อยนะคะ แต่ว่าพระเอกก็โดนกลั่นแกล้งจากแม่เลี้ยงคือจริงๆเนี่ยคนจีนเนี่ยสมัยโบราณเวลาจะแต่งงานกันมันจะต้องมีการเอาสินสอดของขวัญมามอบกันตรงตามฤกษ์ตามพิธี แต่ว่าแม่เลี้ยงไม่ยอมทำตาม คือคนที่ทำเรื่องนี้ต้องเป็นพ่อแม่พระเอกไงแม่เลี้ยงก็คือไม่อยากจะแต่งนางเอกเข้ามาอยากจะให้ไปแต่งกับท่านหญิงอี้ชางถูกไหมก็ไม่ยอมมาจะเป็นการฉีกหน้าเป็นการไม่ให้เกียรติบ้านนางเอก โดยการที่แม่เลี้ยงอ้างว่าตัวเองป่วย พระเอกทำยังไงคะ เข้าวังไปเลยจ้า ไปหาพ่อบุญธรรม ไปหาฮ่องเต้บอกว่า อ๋อเนี่ยที่บ้านคือแม่เลี้ยงก็ป่วย พ่อก็ไม่มี เพราะอย่างนั้นฝากฮ่องเต้ช่วยเป็นธุระให้ที ฮ่องเต้ก็คือจัดให้แน่นอนนะคะ ก็ส่งขุนนางผู้ใหญ่นะดูนะ จากตัวอย่างแอดเดาว่าน่าจะส่งท่านอ๋องหรู่หยาง พ่อท่านหญิงวิชางเนี่ยไปแง่ๆเลยทุกคนในตัวอย่างเนี่ยนะเราจะเห็นท่านลุงที่ใส่เสื้อใส่แจ็คเก็ตสีดำเนี่ยคนนี้นี่คือแบบว่าเล่นมาแทบทุกเรื่องล่าสุดนี่คือเพิ่งจะดูในเรื่องดาบเสียดฟ้าอยู่เลยเป็นพ่อของ พี่ชายใหญ่พ่อของต้าเกอ คือแอดว่าตัวอย่างเนี่ยนะน่าจะสับขาหลอกใส่สลับมาให้เราเพราะว่าแอดจำได้ว่าในนิยายเนี่ยนะคือทางบ้านอ๋องรูหยางเนี่ยมีท่านอ๋องเนี่ยแหละที่ไม่ได้เข้ากับแม่กับลูกเลยแล้วก็มีความรักแล้วก็เอ็นดูนางเอกอยู่พอประมาณคือในช่วงนี้ช่วงเรื่องงานมั่นเนี่ยนะก็คือเป็นตัวโจ๊กตัวหนึ่งเลยอะแอดเนี่ยนะดูตัวอย่างเข้าใจว่าผู้กำกับน่าจะแกล้งเราใส่สลับมาคือตอนแรกน่าจะเป็นแบบท่านหญิงวี่ชางก็คือโวยวายบอกพ่อแบบไม่เอาไม่ยอมหนูจะแต่งกับผู้ชายคนนี้พ่อก็บอกเดี๋ยวจะไปตีให้จะไปจัดการให้แต่ในความเป็นจริงคือน่าจะมาที่บ้านนางเอกแล้วก็มาคุยกับนางเอกแบบดิบดีอันนี้เดานะว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ว่าเรื่องการที่พระเอกโดนกลั่นแกล้งเนี่ยนะก็ทำเอาที่บ้านนางเอกเนี่ยไม่ค่อยพอใจเหมือนกันเพราะว่ามันเหมือนกับว่าไม่ให้เกียรตินะ พระเอกค่ะมาด้วยตัวเองมาขออภัยด้วยตัวเองเลยแหละดูสิคนอื่นไม่ให้เกียรติแต่พระเอกก็คือแบบว่ามอบเกียรติยศอย่างสูงให้กับบ้านนางเอกยังไงพระเอกก็จะแต่งให้ได้อะประเด็นมาอยู่ตรงนี้ พอเป็นตัวอย่างตอนที่ 27 นะมันก็ไม่มีเรื่องราวเกี่ยวกับการขัดขวางอะไรแล้วมันก็จะเป็นน่าจะแบบการขอมั่นนี่คือผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วพระเอกก็ก้าวเข้ามาปกป้องนางเอกโดยมุมที่ตัวเองอ่ะคิดว่าดีด้วยการจัดระเบียบพยายามจะสอนไม่ว่าจะเป็นพี่น้องนางเอกคนใช้ให้มีความสามารถทางด้านการต่อยตีและต่อสู้จะได้ปกป้องนางเอกได้โถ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  ในตัวอย่างเนี่ยเห็นมีนางเอกคนเดียวนะที่ไม่ต้องฝึกคือถ้าให้เดาเนี่ยน่าจะเป็นว่าพระเอกเนี่ยมองว่านางเอกคือเป็นเด็กน้อยอ่อนแอไม่แข็งแรงหรือเปล่า เพราะว่าในซีรีส์ที่เราดูมาพระเอกจะพูดกับนางเอกบ่อยมากว่าเจ้าเนี่ยร่างกายอ่อนแอไม่ค่อยแข็งแรง นางเอกก็คือน่าจะรอดพ้นจากหายนะการฝึกโหดนี้ไปได้ แต่ว่าแต่ละคนที่บ้านก็คือพ่อนางเอกก็บอกไม่ไหวแล้ว แล้วนางเอกเนี่ยน่าจะโดนแม่จับสอนอะไรไม่รู้แม่ก็มาบ่นว่าสอนไม่ไหวแล้วเช่นกัน นางเอกยังไงคะก็แอบไปกินเหล้ากับเจเจชีชีจนเมา เนี่ยแล้วพระเอกก็คือไปหิ้วกลับมาแน่นอน เข้าใจว่าตรงนี้จังหวะนี้หรือเปล่า เป็นฉากที่นางเอกเมาแล้วก็ไปบีบแก้มพระเอกในก่อนหน้านี้จากตัวอย่างจากอะไรก็ตามที่ปล่อยออกมา คือแอนนี่เสพตัวอย่างเยอะมากจนจำไม่ได้แล้วค่ะว่าเห็นฉากโน้นฉากนี้ตรงไหนบ้าง เดาว่าตอนนี้แหละ พระเอกอุ้มนางเอกที่เมากลับมาบ้าน พ่อกับแม่ออกมารับก็ยังแบบว่าดูสิชายหญิงนะ ต้องแตกต่างอย่าใกล้ชิดไม่ได้ยังไม่ได้แต่งงานกัน ปล่อยนางเอกเถอะแต่พระเอกค่ะ คือยังไงนางเอกค่ะ เป็นฝ่ายที่เกาะพระเอกเหมือนลูกลิงต่างหาก พระเอกปล่อยมือก็แล้ว ก็นางเอกก็ยังไม่สามารถจะไต่ลงมาจากพระเอกได้ คือทุกคนค่ะ เรื่องนี้เนี่ยขายขำไม่เลิก ตัวอย่างก็ยังขายขำเบอร์นี้ทุกคนตลกมาก แล้วเนี่ยนะให้แอดเดาเนี่ยนะ จบภาคแรกเนี่ยมันน่าจะจบตรงนี้แหละตรงที่คืองานหมั้นของพระเอกนางเอกเนี่ยสำเร็จเรียบร้อยไปได้ด้วยดี นางเอกน่าจะได้รับการสั่งให้เข้าไปเรียนในวังด้วยหรือเปล่าให้เดาคือน่าจะจบตรงนี้แหละ แล้วนี่ก็คือตัวอย่างนะคะ ตอนที่ 25 26 27 เนื้อหามันน่าจะประมาณนี้ค่ะทุกคนมารอลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้ดูตอน1ของภาค2เมื่อไหร่ค่ะ